สิ่งที่ทุกคนไม่ว่าจะหญิงหรือชาย ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นคือ แก่ ไม่มีใครอยากแก่แล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้สถานเสริมความงาม anti-aging สู้กับความแก่มาเยอะแยะเลย นอกจาก ผมรูปร่างหน้าตาแสดงให้เห็นว่าแก่แล้วเนี่ย ยังพอปิดบังได้ แต่สิ่งที่ปิดบังไม่ได้คืออะไรรู้ไหมครับ กลิ่นแก่ <laughs> กลิ่นแก่ พอแก่ปั๊บกลิ่นแก่มาเลย มีข่าวดีจะบอกว่า กลิ่นแก่ไม่ต้องกลัวแล้ว ถ้า ท่านใช้ ดึงออกมาจากกระเป๋าเลยนะครับเนี่ยสบู่ PersiGlow กำจัดกลิ่นแก่ครับ หลังจากที่ผมใช้แล้ว เพื่อนๆทักกันบอกว่า เฮ้ย ถึงแม้มึงจะหน้าแก่ผมแก่ แต่กลิ่นแก่มึงหายไปไหนวะ เพราะ PersiGlow ไม่อยากมีกลิ่นแก่ ใช้เลยครับ